เด็กประมาณ
อืม
4 ล้านเศษๆได้ฉีดนะครับแต่เด็กอีกประมาณ1 ล้านเนี่ย ไม่ได้ฉีด 80% เนี่ยเป็นเด็ก เปราะบางเป็นเด็กในชุมชนแออัด เด็ก กลุ่มที่ซึ่งเรียกว่ายากจนด้อยโอกาสนะครับ นะลูกหลานแรงงานข้ามชาตินะครับเด็กกลุ่มชาติพันธุ์
อืม
นะครับเด็กพวกนี้เข้าไม่ถึงเลยครับนี่คือกลุ่มแรกเลยนะที่ผมคิดว่า ควรจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนก่อนถ้าเป็นเด็กนอกระบบเนี่ยกระทรวงศึกษาเขาคงมองยากนะ แต่เจ้าภาพหลักเนี่ยต้องเป็นกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
อืม
ถ้าในกรุงเทพต้องเป็นกรุงเทพมหานคร
ครับ
นะครับแล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ย ในเด็กในภูมิภาคเนี่ยต้องเป็นกระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย คือมันต้องมีเจ้าภาพในการรวบรวมเด็กนะครับการที่จะได้โควต้าของวัคซีนมาฉีดอ่ะ มันไม่ใช่กระทรวงศึกษาตามลำพังอย่างเดียว มันปฏิเสธความรับผิดชอบไงเวลามันติดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะโทษกันว่ากระทรวงศึกษาผู้บริหารโรงเรียนอย่างเงี้ยทำไมปล่อยให้มันเกิดการติดขึ้นมาเนี่ยเขาต้องแสดงความรับผิดชอบการปิดคือการปฏิเสธความรับผิดชอบ คุณก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรก็ปิดมันอย่างเดียวเนี่ยแต่ผลเสียมันลงไปสู่กับตัวเด็กเทอมที่แล้วคือ mindset เป็นแบบนั้น เราไม่ได้คิดถึงตัวเด็กไงแต่เราคิดถึงแต่เรื่องของผู้ใหญ่ที่ปฏิเสธเรื่องความรับผิดชอบ
อืม
กลัวผิดพลาด
อืม
กลัวอะไรต่างๆมัน ส่งผลเสียกับ การเรียนรู้ของเด็กมากเกิด learning loss กันครั้งใหญ่